สวัสดีครับ วันนี้นะครับ EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเซตค่าการปริ้นนะครับ ก็จะพูดตั้งแต่วิธีการตั้งค่า แล้วก็เซฟเก็บไว้เป็นเทมเพลตดึงมาใช้นะครับ ซึ่งการปริ้นของผมนะครับ ผมจะเป็นการสอนในหน้า Layout นะครับ เพราะว่าหน้าโมเดลส่วนใหญ่อะงานของผมผมจะเขียนขนาดเป็น1ต่อ1แล้วก็ผมจะเขียนเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเราจัดหน้ากระดาษนะครับ ผมจะไม่ค่อยขยายสเกลกระดาษเข้าหาแบบนะครับ ผมจะมาเจาะวิวอยู่ที่หน้า Layout นะครับ เพื่อให้กระดาษนะครับยังคงเป็นขนาดของแผ่นกระดาษนะครับ ขนาดของแผ่นกระดาษยังไงนะครับ สมมุติว่าในที่นี้ผมจะใช้กระดาษ A1 นะครับ ซึ่งขนาดของกระดาษ A1 นะครับ ก็จะมีกว้างคูณยาวนะครับ อยู่ที่กว้างอยู่ที่ 594 นะครับ ยาวอยู่ที่ 841 นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นต้น อันนี้คือขนาดของกระดาษ A1 ที่ผมจะใช้ในการเซตค่าวันนี้นะครับ และตอนที่ผมเจาะวิวนะครับ ผมจะเจาะวิวชิ้นงานนะครับ ให้มาอยู่ในบริเวณขนาดกระดาษแผ่นนี้นะครับ โดยจะมีมาตราส่วนที่สามารถวัดได้ด้วยไม้บรรทัดมาตราส่วนนะครับ ทุกท่านคงจะมีปัญหาและก็ประสบปัญหาเช่นกันนะครับ เวลาไปยื่นขออนุญาตแบบนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการวัดขนาดด้วยไม้บรรทัดมาตราส่วนนะครับ ซึ่งถ้ามันวัดขนาดไม่ได้ตามมาตราส่วนที่เราระบุไว้ในแบบของเรานะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาคุยถึงเรื่องการเซตค่ายังไง ให้เราปริ้นได้มาตราส่วนแล้วก็เซตไว้สามารถเซตไว้เป็นเทมเพลตได้ ดึงมาใช้กับแบบในส่วนต่างๆได้ในครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ลองมาติดตามกันดูครับ เบื้องต้นเราก็เปิด New Drawing ขึ้นมาปกตินะครับ แล้วก็เราก็มาสร้างเทมเพลตเราให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ผมสร้างเป็นขนาดกระดาษ A1 นะครับ ขอบกระดาษนะครับของผมขนาด A1 นะครับ จะอยู่ที่เส้นนอกเส้นนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีให้ดูนะครับ เส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ โอเค ผมขอกลับไป by layer นะครับ โอเค ก็คือเส้นขอบนอกสุดเนี่ยจะเป็นขอบกระดาษ แล้วผมได้ทำการ offset เข้ามานะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผม offset เข้ามาอยู่ที่ 24.5 มิลนะครับ แล้วก็ทางด้านบนผม offset เข้ามาอยู่ที่ 14 มิลนะครับ ด้านล่างผม offset เข้ามาอยู่ที่ 14 มิล แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ผม offset เข้ามาที่ 14.5 นะครับ ทำไมผมถึง offset เข้ามา เพราะว่าตอนที่เรา crop นะครับ เราจะ crop เอาเส้นนอกสุดนะครับ เส้นนอกสุดนี่คือขอบของแผ่นกระดาษแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรา crop ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็เท่ากับว่าจะไม่มีเส้นอยู่บนกระดาษนะครับ ผมก็เลยทำการ offset เข้ามา เพื่อให้มีเส้นโชว์ปริ้นโชว์อยู่บนกระดาษก็คือเส้นนี้นะครับ เวลาเราปริ้นนะครับ บนกระดาษจะมีเส้นนี้เพื่อตีกรอบให้แบบของเรามีความสวยงามมากขึ้นนะครับ จะ offset เข้าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ก็เราก็ทำการ create อะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับขนาดไอ้ที่เกี่ยวข้องกับกระดาษเราว่าเราจะใส่อะไรส่วนไหน เพราะว่าส่วนที่เหลือนะครับ คือส่วนหน้าต่างที่เหลือเนี่ยครับ คือบริเวณที่เราจะต้องเอาชิ้นงานเข้ามาใส่นะครับ เราจะได้แผนได้ว่าเราจะวางชิ้นงานอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะไปตั้งค่านะครับ เครื่องปริ้นแล้วก็เบอร์ปากกาอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเซฟไว้แล้วก็นำไปใช้กับแบบของเราต่อไปนะครับ โอเค เบื้องต้นผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับ ผมก็เปลี่ยนเป็น A1 นะครับ เป็นขนาดกระดาษของ A1 ผมก็ Ctrl S เพื่อเซฟนะครับ จะตั้งค่าได้เราจะต้องมีแถบนี้นะครับ แถบ Layout นะครับ อันนี้คือโมเดลนะครับ หน้าที่เราเขียน อันนี้คือ Layout ถ้าแถบ Layout ของท่านใดยังไม่มีนะครับ ให้กด OP นะครับ แล้วก็ Enter จะเป็นการเปิด Option ขึ้นมาเพื่อเซตค่า ไปที่แท็บ Display แล้วก็เนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ ให้ติ๊กเป็นถูก อันนี้ผมจะลองติ๊กออกให้ดูก่อนนะครับ เพื่อกด Apply เนี่ยครับ จะหายไป ให้กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด Apply แถบก็จะกลับมาแสดงนะครับ โอเค ไปที่แถบตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Page Setup Manager กด New นะครับ แล้วผมตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น A1 นะครับ อาจจะเป็นแล้วแต่ทุกท่านนะครับ ผมจะตั้งเป็น A1 underscore xx นะครับ ก็กดโอเคไป โอเค ขั้นตอนนี้ทางโปรแกรมนะครับ จะให้เราเลือกเครื่องปริ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ทางโปรแกรม Active ตัวที่เป็น For It PDF Editor Printer มาให้ผมนะครับ ซึ่งอันนี้ครับเป็น PDF ที่ลงภายนอกหลังจากที่เราลง Windows นะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ได้ติดมากับ AUTOCAD ซึ่งถ้าเราเลือกตัวนี้เวลาที่เราไปเปิดเครื่องที่เขาไม่ได้ทำการติดตั้งเจ้า For It ไว้นะครับ ก็จะทำให้ Error เครื่องปริ้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทางแก้ง่ายๆนะครับ ผมจะเลือกเป็น DWG to PDF ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะติดมาตั้งแต่ลง AUTOCAD เลยนะครับ โอเค เลื่อนมาดูที่ส่วน Paper Size นะครับ ตรงนี้เราจะต้องเลือกเป็นขนาดกระดาษที่เราทำการ create ไว้นะครับ ซึ่งในที่นี้จะเป็น A1 กว้าง 594 คูณ 841 นะครับ ก็คือเป็นกว้างคูณยาว อันนี้เป็นยาวคูณกว้างนะครับ อันนี้เป็นกว้างคูณยาว โอเค มาที่ Plot Area ผมเลือกเป็น Windows เพื่อครอบเอาเส้นนี้เส้นนอกสุดนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง center นะครับ ส่วน Plot Scale ห้ามติ๊ก Fit to Paper นะครับ ให้ตั้งเป็น1ต่อ1เลยนะครับ เพื่อเวลาปริ้นออกมาจะได้เป็นขนาดสเกลที่ได้มาตราส่วนนะครับ ส่วน Plot Style Table ตรงนี้ ผมจะเลือกเป็น Monochrome เพื่อให้ทุกอย่างเป็นสีดำ ตั้งค่าแค่นี้นะครับ ส่วน Plot Option ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นให้มี Plot Line Weight นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการตั้ง layer ไว้นะครับ โดยมีน้ำหนักกำกับไว้แล้วนะครับ ผมก็กดโอเคไปเลย พอกลับมาที่หน้านี้นะครับ คลิกไปที่ชื่อที่เรา new มาเมื่อกี้ครับ แล้วก็กด Set Current ชึบกด Close ไปได้เลยครับ โปรแกรมก็จะทำการ Active หน้าเมื่อกี้นะครับขึ้นมา เราก็กด Preview ดูได้ครับนะครับ ทุกอย่างจะถูกเซตค่าเอาไว้ พอกด Preview ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเราสามารถกด Save ไว้เลยนะครับ Ctrl S Save ไว้ อันนี้จะกลายเป็น template ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้ตลอดนะครับ เราก็กดเซฟไว้ เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ ผมจะพามาดึงออกมาเพื่อใช้งานกับแบบที่เราเขียนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ